แล้วใจเย็นดิ นี่ตีหน่อยเมื่อวานมึงก็เป็น วันนี้มึงก็เป็นอีกไม่ได้
กูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวใช่ไหมพี่เห็นใช่ไหม
เห็
เห็น
นในกล้องก็เห็นกูบอกแล้ว
ใจเย็นดิ
เป็นไงล่ะ
มีสติหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เย็นอยู่
มีสติดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่เดินกับมึงนะเมื่อวานมึง
เย็นหายใจเข้าลึก
ก็คุยอะไรไม่รู้
หายใจเข้าลึก
แล้วเนี่ยไอ้แบงค์อีก
เย็น
โอเคผมสติดีแต่พี่ต้องไหวนะ
ไหว ได้อยู่ได้อยู่
บ้าเอ้ย
4,200 ท่านนะ ใครไม่เห็นผมไม่รู้นะผมเห็นกับตา
ไฟมันสว่างไหมวะแสบตาวะออกไปอันนึงอันบนอะ ดับไปเลย หัวตาเลย
เฮ้ยเราคิดว่าตอนแรกเป็นวัยรุ่นที่จะผูกคอตาย
เห็นปะไฟกล้องเห็นไหมสว่างเลยเห็นปะ
เห็นยังไงถามนี่เห็นยังไง
เห็นปะ
เห็น
โอเค
เฮ้ยผมคิดว่าเป็นวัยรุ่น
ไม่มีวัยรุ่นอะ
มันดูในผมเห็นแล้วกับกล้องแล้วก็ตาเปล่ามันเหมือนจะหน้าแก่ๆด้วย
ลูกเพจเห็นปะ
มึง
แก่ๆผมหยิกๆอ่ะ
ผมหยิกๆขอโทษนะแบงค์เวลาแบบว่าศพมันอืดอ่ะแล้วผมมันหลุดอ่ะมึงเข้าใจป่ะหัวหนังหัวมันเถิกออกมาเฮ้ยเฮ้ย
พูดจริง เฮ้ยใครเห็นน่ะใครเห็นเขาไม่ใช่เราจะถามว่าใครเห็นน่ะใครเห็นในกล้องไปทำบุญให้เขาด้วย
บ้าเอ้ย ใช่
จริงๆมาที่เนี่ยเห็นทุกทีเลย ใครไม่ทำบุญเขาไปหาบอกเลย
อย่าลืมให้ลิงก์ปักหมุดนะ
เมื่อกี้ว่าเกือบหลุดอ่ะ
แกจะทำเป็นเล่นนะ
กูเล่นไหนแบงค์โอ้โหกูจะหลุดอยู่แล้ว
มึงใจเย็นดิ
มึงเชื่อไหมตอนกูส่องมึงอ่ะกับพี่ต้อมอ่ะอยู่ฝั่งเนี้ยใช่ไหมกูหันขวาไปเด็กูจะหงายท้องเลยแบงค์จริง 4,300 ท่านนะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยไอ้แบงค์
ที่ลิงก์ปักหมุดอย่าลืมต้อง
ไหวเปล่าตั้งสติกันนะ วิยังไม่เคยเป็นแบบนี้เลยจริงๆอุ้ย
โอ้ย
สติสติเหอะ
ใคร
แบงค์ถามเลยไม่พี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
กูไม่กล้าวิ่งเลย
ผีตัวไหนเนี่ยตายยังไง
ไม่ไหวจริงว่ะ ไม่เห็นเน็ตหลุดโอ้โหทำไมไม่เติมเน็ตอะ
ไม่ตลกเลยนะเนี่ยอันนี้เห็นจริงๆ
ใจเย็นแล้ว ผมใจเย็นแล้วตั้งสติได้แล้วทุกคนขอโทษนะเมื่อกี้มันหลุดจริงใครไม่เป็นผมไม่รู้สึกหรอก ไม่คิดว่าคุยกันนะมันจะมาแบบนั้นนะ เฮ้ยขอไปดูอีกทีได้ปะ
แกข้องใจเลย
มึงไปคนเดียวดิ
ไปดูเลยไปดูเลยอยาก
ไปอีกที
ดูไปดู
ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มี
แล้วถ้ามันมีอ่ะ
มันมีเราก็อย่าวิ่ง ตั้งสติ โอเค
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง ถ้าไม่มีมันอาจจะตกใจเราด้วย
ไปยืนท้าตรงนั้นเลยนะ
โอเค
เอาไอ้แบงค์ท้านะกูไม่ท้าแล้วนะเส้นเสียงกูไม่โอละ
โอเค ไปไม่วิ่ง
ไปไอ้น้อง
4 4 4 4 4,444 ท่านนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ตรงจุดเมื่อกี้ มันชัด ผมพยายามเอากล้องส่องผมทนไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเหมือน
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่รู้สึกว่ามันพอมันโผล่มาปุ๊บบรรยากาศตรงเนี้ยมันเงียบสงัดมาก มันยืนนานไม่ได้จริง
อะไร ฝนตกฝนตกโดนใบไม้
เฮ้ยพอปะพอแล้วแค่นี้ไม่มี เห็นแล้ว พอแล้วไม่มี
ไม่มี
ไปเถอะอยู่นานไม่ได้ว่ะ มันเยือกมาก บรรยากาศอะมันเงียบสนิทเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แบงค์เดี๋ยวล้ม
บอกไม่วิ่งไงบอกไม่วิ่งไง
โอ้ย
วิ่งทำไมล่ะ แล้วเสียงอะไร เสียงอะไร
เอาเลยด่วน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 เลยไม่โอแล้วไม่โอแล้วไม่โอแล้ว บอกไม่วิ่งไง มึงก็ปีคนแรกเลย
ใคร
มึงอ่ะ
ไม่เป็นไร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 ตกใจ
กูก็ตามดิมึงก็ตามกู
ดีถือว่าโอเคถ้ามาด้วยกันหมดถือว่าโอเค
มันล้างไม่ทันมึงเข้าใจว่ามันกระเบื้อง
มันเป็นสัญชาตญาณเรารู้เข้าใจเข้าใจ
ไงเมื่อกี้หัวมึงยังโขกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันทิ่มอะไรไปมัน
โอเคเข้าใจ
เลือดตกยางออกอีกมึงเข้าใจว่ากูห่วง
เข้าใจเข้าใจ
กูไม่อยากวิ่ง
ใครเจอสถานการณ์ที่เป็นหมดอ่ะมันตกใจแต่วิ่งไปในทางเดียวกันถือว่าโอเค
ไม่น้องมันใส่แว่นด้วยมันมองไม่เห็นกลางคืนน่ะ
เข้าใจเข้าใจ
กูฟ้องไม่ทันกูเป็นห่วง
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตั้งสติกันใหม่อีกรอบไม่ไหวจริงเฮ้ยถึงไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแป๊บนึงขอพักก่อน
เอาดิ
ใครเจออย่างเงี้ยก็แย่อะ
ไอ้แบงค์ถือกล้องเขาก่อนเนาะ
เอาดิอยากโผล่เอาโผล่โผล่เลยรู้ไหน
พอแล้วพอแล้วแบงค์ไม่เป็นไร
รู้ไหนก็ได้
เดี๋ยวไปเรียกสติก่อนเชื่อเดเชื่อเด นั่งก่อนใจเย็นหายใจเข้าลึกไม่ไหวจริงว่ะ
นอนไม่หลับแน่
ตั้งสติ
แม่งเห็น
แล้วเดี๋ยวออกไปพัก